เป็นฝ้าตอนวัยรุ่นหรือว่าตอนสูงวัยจะดูแลง่ายกว่ากัน วันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ เคสจากวัยรุ่นเลย ต้องบอกว่าวัย 20 ต้นๆ แต่ว่ากังวลเรื่องของฝ้า เนื่องจากว่าฝ้าที่เป็นเนี่ยมาจากการใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอก จนทำให้ฝ้าเนี่ยมันขึ้นมา หน้าพัง และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเกิดความกลุ้มใจความเครียดที่น้องเขาเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าไม่ดีเหมือนเพื่อนๆเขาฝ้าทำไมต้องเป็นด้วยในวัยแค่ 20 ต้นๆเอง ปกติแล้วเราจะเห็นในวัยที่ 40 บวก หรือว่า 30 ปลายๆนะคะ ถึงจะมีฝ้า แต่น้องคนนี้บอกว่า 20 กว่าเองหนูมีฝ้าแล้ว และรู้สึกว่าพอมีฝ้าเนี่ยผิวก็แห้งด้วย ฝ้าชัดอีกต่างหาก รวมไปถึงหน้าดูแก่ก่อนวัยกว่าเพื่อนวัยเดียวกัน เกิดความกลุ้มใจ วันนี้เลยมาถามว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นตอนอายุมากๆ อันนี้จะดีกว่าไหม มันความกลุ้มใจจะน้อยลง ดีกว่าเป็นตอนอายุน้อยๆแบบนี้วันนี้เกดเลยมาตอบนะคะ พี่อยากจะมาบอกว่าเป็นตอนอายุน้อยๆเนี่ยข้อดีมีแน่นอนค่ะ เพราะข้อแรกเลย ผิวเรายังมีคอลลาเจนใต้ผิวที่มากเพียงพอในการฟื้นฟูให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นง่าย และด้วยความอายุน้อย ผิวก็ยังจะแข็งแรงอยู่ ยังมีการฟื้นตัวได้เร็ว แต่ถ้าเราเนี่ยไปตอนอายุ 40 บวกแล้ว ผิวเพิ่งเสียตอนนั้น มีฝ้าตอนนั้น แน่นอนคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยแทบไม่ค่อยเหลือ หรือว่ามีความ รบกวนทั้งเรื่องของริ้วรอยด้วยที่มาตามวัย กระด้วย เพราะว่าวัย 40 บวกเนี่ยกระก็จะมีได้ด้วย รวมถึงความหมองคล้ำด้วยอายุด้วยความที่คอลลาเจนมันหาย ผิวจะทรุดตัวขาดความยืดหยุ่น และก็มีในเรื่องของคอลลาเจนหายแล้วเกิดอะไรอีก ริ้วรอยมาเต็มค่ะ ผิวก็จะแห้งกร้าน ทาครีมทาแป้งไม่ติดเหมือนสาวๆ แต่เนื่องจากสาวๆเนี่ยที่ใช้ครีมมีสาร ผิวจะแห้งจากการมีสาร คุณสามารถจะฟื้นฟูได้ ด้วยวิธีการที่ต้องถูกต้องและต้องอดทน ต้องบอกว่าการใช้ครีมมีสารบางคนเนี่ยใช้มาเป็นปีหรือว่า 6 เดือนขึ้นไป การสะสมของสารมีแน่นอน ทำให้ผิวหน้าเราพัง ผิวบางไวต่อแสง ฝ้าที่มีมันเลยเข้ม แต่ถ้าเราเนี่ยหยุดจากครีมมีสารแล้ว และหันมาใช้วิธีที่ถูกต้องปลอดภัยไร้สารพักหน้านะคะ แล้วก็งดในเรื่องของสารแรง สารกัดลอก ไม่ขัดผิวและดูแลจริงจังทั้งภายในภายนอก ที่นี้คืออะไร ภายในคือสุขภาพภายใน เคลียร์ในเรื่องของจิตใจก่อน อย่าเพิ่งเครียด ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของน้ำดื่ม ดื่มน้ำพอหรือยัง เพราะว่าการดื่มน้ำน้อยก็ทำให้ผิวคุณแห้งโรย แล้วก็หมองคล้ำได้ ไม่ดีท็อกซ์ของเสียออกไป เพราะหลายคนเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นกังวลเรื่องของห้องน้ำก็จะเข้าห้องน้ำเนี่ย ถ้าสกปรกก็กลัวอีก ไม่อยากจะดื่มน้ำบ่อย ทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งโดยเราไม่รู้ตัว และทุกวันนี้หลายคนเนี่ยเรียนหรือว่าทำงานในออฟฟิศหรือว่าอยู่บ้านเนี่ยเปิดแอร์บ้าง อากาศที่แห้งมากๆแบบนั้น ก็จะทำให้ผิวพรรณหน้าตาเราแห้งได้เร็ว และอีกข้อหนึ่งยุคปัจจุบันไม่เหมือนกับยุคก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยมีมือถือประจำตัว เราใช้มือถือทุกวัน แสง UV ตรงนี้แสงเรื่องของแสงสีฟ้าทำร้ายผิว ก็จะทำให้ผิวเราแห้งได้ด้วยเช่นกัน ทุกอย่างถ้าคุณเคลียร์หมดตรงนี้รู้แล้วว่าสาเหตุของฝ้ามาได้แบบนี้ ผิวเสียมาได้แบบนี้ แก้ตั้งแต่ภายในแก้พฤติกรรมด้วยและก็ดูแลภายนอกได้ดี ใช้ของที่ไม่มีสารแรงกัดลอก ดูแลอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย ทาครีมบำรุงแล้ว แล้วก็ทาครีมกันแดดอย่างถูกวิธีคือ 2 ข้อนิ้วแบบนี้นะคะ ในตอนเช้าและก็มีการทาซ้ำระหว่างวัน ผิวเราก็จะดีได้ และต้องบอกว่าคุณโชคดีมากๆ ที่อายุยังน้อยก็จะทำให้ผิวเนี่ยฟื้นตัวไว แล้วก็ดูแลได้ไว แต่คนที่มีวัย 40 บวกอย่างเกดนะคะ 47 แล้วต้องบอกว่าอย่าเพิ่งเสียใจว่าจะดูแลกันทันไหมได้ไหม เกดเองก็เพิ่งมาดูแลตอนวัย 30 ปลายๆนะคะ ต้องบอกว่ายังทันกันอยู่ เราก็เหมือนกันดูแลทั้งภายในภายนอกแบบนี้อย่าเครียดนะคะ จะได้มีผิวที่ดีได้ และต้องอดทนค่ะกับฝ้า เพราะฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีนะคะ วันนี้ถ้าใครกลุ้มใจเรื่องฝ้า แนะนำสั้นๆเลยค่ะ ลองใช้ดูตัวนี้เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYได้ผลมากๆในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของอาการแสบแดงแสบกร้านเวลาออกแดดก็ดีขึ้นด้วย ใช้เป็นเซตนะคะ ร่วมกับกันแดดแล้วก็สบู่แบบนี้ ทักมาได้ที่KETHYค่ะ นี่เลย